ฟิว เป็นจรวด แล้วผมบั๊กเลยไง
Mission complete. Returning to base.
สวัสดีครับวันนี้ก็มารีวิว faction ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาครับเป็นของ Western Private Military Contractor ก็เป็นทหารรับจ้างอเมริกา ออกแนวโจรแดงนิดหน่อย ก็มีฮอ3ลำนะครับเป็น มันจะมีชื่อมันอยู่ ลาเวน Transport แล้วก็ ลอชสเกลไม่แน่ใจอ่านผิดขออภัย แล้วก็เป็น แบบแคสอะ แต่ถ้าเราน่าจะเรียก Little Bird กันหมดแหละ อันนี้เป็นฮอ เดียวกับอเมริกาเลย ของมาริน 600 200 M240 ไม่มีอะไรครับอันนี้ตัวเดิมเปลี่ยนสีเปลี่ยน skin ตัวนี้เป็นฮอสเกล ขนได้300หน้าปัดเป็นเข็มนั่งได้4คน ไม่แน่ใจไว้ทำอะไรแต่ชื่อว่าฮอสเกล น่าจะสเกลไม่มีกล้องด้วย ต่อมาเป็นตัวแคช พระเอกของงาน ตัวนี้ มี minigun ลูก7แหละ น่าจะใช่ LG7 แล้วก็เป็น M151 ไม่รู้ อะไรแต่ผมเรียกไฮด้า มีทั้งหมด7นัดปะอย่างละ7เป็นสโมก1แล้วก็เป็น ไฮเอฟซี1เอ้ย แยกกันมี3ชิ้นครับ นี่ minigun เป็นดันได้ดี นี่ก็เป็น 7นัด แล้วก็สโมก ฮอเป็น ฮอที่ลำเล็กมาก ไวด้วย Little Bird มันใหญ่เอ้ยมันเล็ก เล็กแล้วลื่นดี จอดทีสะบัดเลยครับพี่น้อง โอ้ ได้อยู่ เบามากครับเร่งนิดหน่อยไปเลย พ้นได้พ้นไปตรงไหนติด ต่อมาเป็นส่วนของ มาเลยแล้วกัน มีโดรนแบบโจร แบบโจรเลยครับ โย อ๋ออย่าอ๋อ <laughs> แล้วก็เป็นมอต้าบาลาด แล้วก็มี F16 มาลอง F16 ดีกว่า อุ๊ย ติด จูดอันนี้ Little Bird
Request immediate support! Over!
เออ 10 เมตรเลย ตอนนี้
Requesting immediate air support!
เดี๋ยวพาเข้าไปดูในกล้อง
CAS ready, IP
นี่
inbound.
ขึ้นกล้อง F16 เลย ใครเข้ามา ขึ้นกล้อง F16 เลยครับ ฟิว นี่เป็นจรวด แล้วผมบั๊กเลยไง
CAS mission complete. Returning to base.
บั๊ก <laughs> อย่าละออกไงเนี่ย โอเค พี่ไม่หาย ปืนไม่ขึ้นครับ โอ้โห โอเคเข้าใหม่ ขออนุญาตตัดก่อนนะ โอเคมาต่อกันใหม่นะครับเมื่อกี้
Greetings, Commander.
อย่าทำนะครับ ไม่ดีนะ ยุ่งเลย <laughs> บั๊กไปหมด Commander ที่มี F16 ขออีกทีขออีกทีแต่ไม่ขึ้นกล้องละ
We're getting messed up! We need supporting fire!
We need supporting fighter.
We're in contact! Requesting immediate air support!
เรามารอ งานวันเด็กครับ รับชม F16 มาทิศไหนทิศนี้ มายัง
Aircraft ready, IP inbound.
ห้ามกดนะ ห้ามกดเลย <laughs> มาแล้ว เขายิงเป็นจรวดลงมานะ ติดถังน้ำมันมาด้วย2อัน ไปแล้วครับ งานวันเด็ก
Attack complete.
ไปต่อไปเรา
RTB.
เรื่องของฟอบอะไรปกติเรดิโอครับ500 100 500ไม่มีอะไรพิเศษครับอันนี้เหมือนเดิม อาวุธ พวกขาตั้ง เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน ต่อไปเรามามันมีไฮไลท์ตัวของงานนะครับแล้วก็ มาของเรื่องของรถ ไป รถนี่ไม่มีเด่นสักเท่าไหร่นะครับแต่มันมีรถเท่ๆอยู่ มาในเรื่องของ MBT Tank เลยครับเป็นรุ่น M60T ตัวเดียวของตุรกีเลยอันเดียวกันเลย สีดำนะครับ มีป้อมคอมมานด์ ตุรกีมีไหมอ่ะ มีเหมือนกันนะ เก่าแล้วนะครับ <laughs> ย้อมสีสีดำ มีเป็น Armory 21 Fragment 20เอ้ย High Explosive 20อันนี้ก็เป็นเจาะเกาะ21 20 มี Coaxial มี guided missile 2 เม็ด แล้วก็สโมก ของป้อมคอมมานด์ไม่มีอะไรครับนั่งได้ 3นี่ต่อมารถที่ ถ้าใช้ให้ถูกก็ดีครับ มันหน้าตาไง F ไม่ใช่ต้องตัวนี้ ใช่ไหม MSV นี่ไงคันนี้ จุดพิเศษของมันคือ ถ้า ท่าน เดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจไม่เคยใช้แต่มันเอาไว้เกิดอ่ะ มันเป็นแหบเคลื่อนที่อะครับ20 ticket อ่ะ ต้องนั่งในรถตลอดเนี่ย ถึงจะเกิดได้นะ หนี เรามาคนเดียวอ่ะไม่มีใครให้เห็น ข้ามไปก่อน คอมมานมันออนไลน์ไหม แต่เมื่อกี้มันขึ้นจุดอะไรสักอย่างสปอน เอาไว้ก่อน เอาไป IFV ไม่มีนะ ที่เห็นเมื่อกี้เนาะ อ๋อมีเป็น APC ตัวนี้ เป็น M13 เมกา ติด Browning ครับ ไม่มีอะไร น่าจะขนเครื่องรถได้เยอะอยู่ กระสุน600อันนี้ก็คือตัวรถเมื่อกี้ เป็นรถแฮบแล้วกัน 20 ticket นะเนี่ย แตกหนึ่งทีนี่เท่าเรดิโออันหนึ่งเลย แล้วก็เป็น M1117 แท็บ V แต่ดีกว่าติด Browning ที่หัว แล้วก็เป็น MK19 ยิงลูกระเบิด แล้วก็มีสโมก ต่อมานี้ รถท่านประธาน โอ้เสียงวุ้มวุ้ม แต่ที่เด่นคือเป็น A ได้เลย ติด minigun นะครับ โอ้แจ๋ว ใครมานี่ตายหมดนะ ฮอมาก็ โอ้โห ไม่น่ายิงเข้า ไว้ยิงคนกับพวกรถโลจี้ แต่ผมว่ามัน พอได้นะเนี่ย กระสุนไม่ย้อยเลย กระสุนไม่ค่อยย้อยเลยครับ คันนี้เป็นตัวกันกระสุนนะ รถนี้ เขาว่ามานะ แต่ผมไม่รู้ว่ากันจริงเปล่า โอ้ เหมือนจะกันจริงๆ เป็นรั้วแบบนี้ นี่มีกระสุนให้1,000น่าจะกันกระสุนนะครับ ตัวนี้ แต่ก็ไม่น่ากัน 50 แคล ไม่น่ากันกระบอกนี้ เฮ้ย ทำไมมันเหมือนกันเลย เอาไม่กันไม่กันไม่กันละไม่กันละมีไฟออกนะ แต่กระสุนกระทบไม่เข้าเลยไม่มีทะลุเลย ไฟไหม้แล้วบางอยู่ เลือดไม่น่าเยอะ หนีเร็ว แล้วก็มี ไคออน ติด minigun นะฮะ มีหลายสีมันต่างกันไงเนี่ย สี แล้วก็มีฮัมวี่ติดโอ50 แคลแล้วก็ธรรมดาฮัมวี่เหมือนอเมริกาแล้วก็มีรถมอต้า ไอ้กระบะมอต้าโจรแดงอะกระสุนไม่เยอะ อันนี้50 แคล ทำไมเขาไม่เอาวิโก้เลย ต่อมา ป้อมปิดไม่มีนะมีไอ้แท็บวีคันเดียวนะ แล้วก็เป็นทรานสปอร์ต นั่งได้กี่กระบะคันนี้6 คนได้7ได้8ได้อุ้ยขนได้เยอะจังอะ9ได้โอ้ได้ squad หนึ่งแล้วครับคันนี้ โคตรซิ่ง มาดูคันนี้ได้เท่าไหร่ 1 2 9 10โอ้เดี๋ยว โหน อย่างเท่11 11ก็ได้ผมว่าน่าจะได้อ้าว10 F11 F11 ไม่ได้ได้10โหนด้วย อย่างเท่ ไอ้ minigun นั่งได้เท่าไหร่ได้ squad หนึ่งเลย โหนข้างนี่ถ้ามันไม่พอ เนี่ย ได้โอ้โห รถเขาขนคนได้เยอะมากเลย แต่ก็ ใช้ข้างนอกเท่ครับแต่ระวังโดนยิง ต่อมาเป็น อันนี้เราพูดไปแล้ว9มันรถมันชื่ออะไรอะ CPV Transport แล้วก็เป็น Logi 1,400 วีโก้นั่งได้น่าจะ4คน ได้5เอ๊ะ 1 2 3แล้ว5ลงได้ไง อ๋อหลัง3 52ไปครับ วีโก ต่อมาเป็น quad bike 150ตัวเดิมอเมริกา นี้ transport อเมริกา แล้วก็เป็น logi 3,000 ก็หมดแล้วนะครับ มันมี role ด้วยเนาะผมไม่ได้พูด role พิเศษ บินไปเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ตัดภาพมา มันมี role พิเศษอยู่ แล้วก็พวกปืน Squad Lead เป็น MP5 มี M14 แล้วก็เป็น AK AK ก็เป็นหน้าตานี้ เราไปกันแบบไวๆครับ ไอ้ M14 นี่เป็นตะขบ อันนี้เป็น M4 ผมน่าจะ เนี่ยเหมือน อเมริกาธรรมดาเลย ปืนโคตรสาว เนี่ยเหมือนกันไม่มีอะไรเลยครับ เปลี่ยน ย้อมติดนู่นติดนี่นิดนึง ให้มันต่างหน่อย <laughs> ติดของตรงของแต่ง MP5 Medic ก็เป็น ตัวนี้ โอ้กล้องน่ารักมาก ไอตัว ลำปืนมันยาวอยู่นะ ไม่รู้ว่ามีผลหรือเปล่า ลูก 5.56 ไอส่วน AK เขาใช้ลูกอะไร ลูก 5.56 เหมือนกัน 30 นัด มีอะไรอีกไหมของ class Squad Lead ไม่มี ต่อมาเป็น squad role เป็นแก๊ง Rifleman มีปืนหน้าสั้น M4 หน้าสั้น M4 หน้าสั้น ตัดออก อันนี้ AK ดูไปแล้วเป็น AK ติด ไอ้อเมริกาเลย สายเป็นงูเลยครับ อันนี้เป็น M14 สโคปคูณอะไร ลองกันนะครับ AK ดูไปแล้ว AK ติดไอ้นี่เนาะ แล้วก็ไอ้ปืนหน้าสั้นแต่เป็นสโคป เอคอก สายอยู่ แล้วก็เป็น Automatic Rifleman อันนี้มี100นัด ก็มัน มันเลยครับ100นัด ยิงเป็นชุดเอา แต่ถ้าจะไปแบบ ไม่ได้ มันไม่ตาย reload นานไหม ไม่นานนะ มีแวะดูแม็กด้วยนานนิดหน่อย ไฟ ปรับโหมดได้2โหมดอะ ซิงเกิล อันนี้เป็นมิมิ ตัวเดียวกับตัวเก่า มีอะไร ต่อมาเราไปไวครับ ไอโลมีดเนี่ย พิมพ์ไว้ ไม่ดีแต่สาย มีอะไรเพิ่มไหมระเบิด3ลูก ไม่มีครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะอ๋อมีระเบิดเป็นระเบิด Impact ใช่ป่ะ มันติดอะไรมาเนี่ย Fragment Grenade เนี่ย แล้ว โอ้โหปาทีเขาก็หันมาหมดเนี่ย อันนี้โลเดิมเนี่ย ไม่มีอะไรครับโลเก่า ก็เป็น GL ครับมาใหม่ ไม่มีติดปืนนะ กว่าจะควักก็ อูอีพร้อมยิง350ครับ ไปไหนแล้วล่ะ รีโหลดก็นานอยู่นะ เท่าเดิมแหละไม่นาน ประมาณนี้อ้าวมีตัวนี้เป็นของตุรกีเหมือนตุรกีเลย อ๋อ reload โคตรนาน เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย อันนี้เป็นรอ ไม่มีอะไรครับ รอที่เราเห็นทั่วไป แล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งเป็น AT4 ต่างกันกับปืนกับรอ AT4 1 นัด รอก็ เอ้ยดิเขาให้รอมา2 นัดเนี่ย ได้ AK ติดโฮโล มีรอ มีระเบิด มีรอ2 นัด แล้วก็เป็นโลที่ทุกท่านน่าจะชื่นชอบกันนะครับ เป็น Marksman M21 ติดสโคปคูณ 6 กับ 9 เสียงเพาะ 1,100 ปรับระยะ ไปไวครับ อันนี้ก็เป็นสไนของน่าจะออสซี่ถ้าผมจะไม่ผิด กล้องแม่งเล็กมาก ปรับระยะไม่ได้ ไม่ดีเท่าไหร่กระบอกนี้ ส่วนกระบอกนี้ก็ ปืนหลัก ติดสโคปติดขาซ้าย ปรับระยะได้600ไปกันต่อ แล้วก็ machine gun ตัวนี้ตัวเดียวกับแคนาดา ทุกคนน่าจะรู้ แล้วก็เป็น tandem เท่ากัน ก็เป็น High Explosive แบบ ต่างกันไง High Explosive Anti Tank กับ High Explosive อ๋อ ไว้ยิงคนกับยิงรถ มียิงคนหนึ่งลูก ยิงรถ2ลูก แล้วก็เป็น tandem ไม่มีแกนเรท ต่อมาก็เหมือนกันนะ ผมคิดว่า ใช่ ต่างกันแค่ปืนครับ เป็น M4 ต่อมาเป็น Sapper อันนี้มีของดี เป็นรีโมท ไปครับ เราก็อลังบาได้ ติดได้ไหมอะ ติดบนรถไม่ได้หรอ ติดอะไรได้บ้างเนี่ย ติดโดนไม่ได้ครับพี่น้อง ไม่ได้ฮะ แต่มันเป็นรีโมทนะ มันดีตรงที่ ไปรีโมทนะ ระเบิดไม่แรงเท่าของ ลูฟี่โจรแดง ผมว่ามันน่าจะวางได้หลายอันแหละ เหมือนจะติดได้แต่กับพื้นหรือเปล่า แต่ติดบนโดรนไม่ได้ อ๋อเย่ F โอเค ติดไม่ได้ฮะ โอ้จบเลย ได้แต่กับ อะไรแบบนี้เนี่ยได้ รถคิดว่าน่าจะได้ ไม่ได้แรงเท่าโดรนแดงผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือน เท่า Engineer แล้วก็มีไม้นะ3ลูก ทั่วไปเหมือน Engineer อันนี้เหมือนกันนะฮะกับวางเปลี่ยนปืนหลัก ต่อมาเป็นโลที่ เป็นสไน Timberwolf ตัวเดียวกับแคนาดาเลยฮะ ปรับระยะได้ 1,100 มีคูณ 16 แล้วก็ 25 มองไกลเห็นยันคุมรูขุมขน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ faction ใหม่ แล้วก็มี interface ใหม่ที่จะมีสรุปหลังจบเกมด้วย พอจบเกมแล้วมันจะสรุปว่าเรา สรุปเป็นกราฟนะครับ ผมไม่แน่ใจอะที่ผมเห็นในตัวอย่างมันเห็นเป็นกราฟ ว่าเราเสียอะไรบ้าง ticket เราเสียจากอะไร ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ faction ใหม่ตัว ไอเมกาทหารรับจ้างครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ